จั๊กจั่นสวมชุดไทยงดงามควงแฟนหนุ่มเควัฒนาเข้าพิธีวิวาห์สุดชื่นมื่นค่ะนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริถือฤกษ์ดีของเมื่อช่วงเช้าค่ะ 10 ธันวาคมควงแขนแฟนหนุ่มเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนานั่นเองค่ะนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อโปรไฟล์เลิศเข้าพิธีวิวาห์ไทยที่ถูกจัดขึ้นแบบเรียบง่ายสุดๆค่ะแต่อบอุ่นมากณโรงแรมสยามค่ะ โดยจั๊กจั่นได้ปรากฏตัวในชุดไทยสีทองอร่ามขับผิวให้ขาวเนียนผ่องพร้อมมอบรอยยิ้มหวานๆที่อิ่มเอมไปด้วยความสุขจนทะลักออกมาให้คนภายในงานได้รับรู้ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสวยและหวานสะกดจิตคนที่เห็นจนละลายไปเลยค่ะทั้งนี้ค่ะจั๊กจั่นและเคเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดเนี่ยจึงทำให้ทั้งคู่ต้องเลื่อนงานแต่งออกมาเป็นวันนี้แทนค่ะซึ่งบรรยากาศงานแต่งค่ะก็เต็มไปด้วยครอบครัวและคนที่รักสาวจั๊กจั่นนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นมากๆสมกับที่ทั้งคู่บ่าวสาวรอคอยที่จะมาให้ถึงวันนี้ค่ะ ส่วนศิลปินดาราหรือเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยที่ไปร่วมงานเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือคุณหนิงปณิตาค่ะคนสนิทของสาวจั๊กจั่นนั่นเองซึ่งคุณหนิงเนี่ยได้มีบรรยากาศงานแต่งของสาวจั๊กจั่นนั่นเองในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณหนิงค่ะซึ่งคุณหนิงเนี่ยก็ได้มีการอวยพรสาวจั๊กจั่นภายในคลิปด้วยจะเป็นยังไงนั้นไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ชะนีน้อยของแม่ถึงวันได้แต่งจริงๆแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนพอได้ดูคลิปแล้วเนี่ยตื้นตันแทนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยต้องบอกว่าคุณจั๊กจั่นวันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปสัมภาษณ์ทั้งคู่เนี่ยค่ะทั้งคู่บ่าวสาวเนี่ยสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ได้เลยนะคะเราจะมีลงคลิปสัมภาษณ์ของคู่บ่าวสาวไว้ที่หน้าเพจค่ะ